บอสเกิดแล้วเป็นเกะโทนั่นเองเลือด 250,000นะครับเดี๋ยวเราทำการ EVO ไปเลยแล้วกันนะครับผม EVO เลยและนี่ก็คือตัวละคร mythic ตัวแรกนะครับที่ผมได้ EVO นะ Bloodstorm นะครับเลือดพายุกลายเป็นรูปแบบ Full AOE นะเฮ้ยค่อนข้างดีนะก็พอใช้แทนอลูขาดได้อยู่ครับไม่งั้นนะครับมอนมันจะออกมาหลายทางนั่นเองโอเคอุ้ย wave 18นะครับสุคุนะเกิดมันผมจะได้นิ้ว1อันนะแลกเลยครับผมดวงตาที่2นะแลกไปเลยตอนนี้แล้วก็พร้อมที่จะ EVO แล้วนะครับผมกด EVO เลย และนี่ก็คือตัวละคร secret ตัวแรกของผมนะครับผมตอนนี้ก็ wave 30 แล้วนะครับผมบอสสุคุนะเกิดนะก็เลือดอยู่ที่2,400,000กันเลยทีเดียวริวอิคิเทนไคนี่ครับผมกลางอาณาเขตโอ้โห damage 63,000กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม HillyX ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเนี่ยจะมาใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงในเกม Anime Vanguard ก่อนอื่นเลยถ้าคุณนะครับชอบคลิปนี้ก็อยากฝากทุกคนเนี่ยเอื้อมมือไปกด Subscribe และกดไลค์เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมเป้าหมายในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยตั้งใจว่าจะ EVO ตัวละครสักตัวแล้วกันนะตอนนี้นะครับตัวละครที่เราสามารถ EVO ได้นะครับมีทั้งหมด 6 ตัวละครนี้คือโทโดนะครับผมเนี่ยไปสุ่มหลังไมค์มาคุณผู้ชมสุ่ม500เพชรมันออกแล้วแบบหลุด rate ด้วยนะไม่ใช่ตัวละครหน้าตู้ด้วยดวงโคตรดีเลยนะครับผมเอาไว้ไปทำ quest หนอนหาโทจิเนาะในคลิปนี้ผมจะทำโซโจก่อนละกันเพราะว่าเป็นตัวละครที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ที่สุดแล้วนะตอนนี้มันเป็นตัวละครตีติดเลือดไหลนะครับเอาไปตัดเลือดส่วนของ EVO นะครับก็ผมเนี่ยขาดตามนี้เลยคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยก็จากที่ดูนะครับจะขาดในส่วนของดาวเขียวนะครับแล้วก็ Heart Red Blood นะครับเลือดแข็งตัวหาได้จากชิบูย่า Legend Stage 3นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของ Legend Stage ชิบูย่า Station กันดีกว่าเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ EVO โจโซได้นะครับผมไปเลยแต่ว่าเราเนี่ยต้องเคลียร์ด่านที่1ก่อนนะครับเพราะว่าด่านที่เราต้องการเนี่ยคือด่านที่3นะโอเคไปเริ่มกันก่อนเลยด่านที่1นะครับเจอกับโจโกะนะครับผมกดสตาร์ทไปเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในด่านนะครับ Legend Stage ชิบูย่า Station นั่นเองนะครับผมก็จะวาง Speed Wagon ปั๊มตังไปก่อนเลยนะครับโอเคพอเรามีเงินแล้วเดี๋ยวเราวางตัวละครกันบ้างสักหน่อยนะครับโจโซนะครับวางไปเลยผมก็จะเล่นโค้งนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้บอสเกิดแล้วนะครับบอสโจโกะเลือด 190,000 นะครับเราต้องมีตัวละครธาตุไฟนะถึงจะตีแรงขึ้นเพิ่ม 40% ซึ่งเราไม่มีนะครับผมไม่เป็นไรคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะคุณผู้ชมคิดว่าน่าจะไหวอยู่เพราะว่าผมเนี่ยมีในส่วนของจูเลียสนะครับมาโซโลมอนนั่นเองน่าจะไหวอยู่แหละถ้าบอสมันไม่ stun unit เราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ตอนนี้นะครับบอสก็เหลือประมาณ 40,000 นะตีอีกหน่อยอีกนิดหน่อยนะครับเหมือนจะไม่ตายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอขายโจโซหน่อยละกันมาวางไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคตายไหม โอเคครับผมก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับด่านนี้ก็ไม่ได้ยากเกินกำลังเรานะครับโชคดีที่ผมเนี่ยเอา Speed Wagon มามันก็เลยมีเงินในการอัปเกรดตัวละครนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อด่านที่2เลยครับผมกด next ไปเลย ตอนนี้ก็ wave 15แล้วนะครับบอสก็เกิดแล้วนะเป็นบอสสุคุนะนั่นเองซึ่งสุคุนะนะครับเลือด 100,000นะครับเลือดเหลือ 50,000 แล้วนะครับเหลือครึ่งนึงละ โอเคตอนนี้เลือดเหลือ 5,000 นะครับ อีกทีเดียวโอเคเรียบร้อยนะครับด่านที่2 Legend Stage ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปต่อด่านสุดท้ายเลยครับผมไปเลยกด next เลยครับผมตอนนี้ก็ wave 15 แล้วนะครับบอสเกิดแล้วเป็นเกะโทนั่นเองเลือด 250,000นะครับโอเคผมว่าผมต้องเอาจริงหน่อยแล้วครับอัปเกรดตัวละครแล้วหน่อยตอนนี้บอสนะครับก็เลือดเหลือ 100,000 ละผมคิดว่าน่าจะผ่านอยู่นะตอนนี้นะครับเลือดเหลือ 70,000 คุณผู้ชมบอสหลุดไปแล้วนะครับโอเคแปลว่าเราเนี่ยไม่น่าไหวนะบอสเลื่อน 6,000 แล้วนะครับตายไหม โอเคแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคุณผู้ชมเกือบแย่เหมือนกันนะด่านนี้ก็ค่อนข้างยากเลยเดี๋ยวเราเนี่ยครับจะทำการกด replay ไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมต้องเล่นอีกประมาณ11ตานะครับไปยาวๆอีก10กว่าตา
2 hours later.
โอเคครับผมอันนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับ10ตาหลังจากที่ผมกด replay นะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเหลือ400นะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ของ EVO ครบแล้วเดี๋ยวเรากด Return to Lobby เลย Mythic ตัวแรกของเราที่ EVO ได้นะนี่นายเป็นตัวแรกของเราเลยเดี๋ยวเราจะทำการ EVO เลยแล้วกันนะครับของที่หามาได้ก็มีครบนะครับผมกด EVO เลย เดี๋ยว เหมือนรู้สึกว่าเงินผมเนี่ยจะไม่พอนะครับมันใช้เงินในการ EVO นะครับ 15,000 คือวิธีการหาเงินที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับก็คือหาจากการสุ่มตัวละครนะครับพอเราสุ่มตัวละครได้นะครับเราก็สามารถเอาไปขายได้นั่นเองได้มา 2,000 นะครับแต่ก็ขาดอยู่ดีขาดอีก 5,000 นะคุณผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปเล่นใน Story Mode เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า Story Mode เนี่ยถ้าชนะนะครับก็จะได้เพชรแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับได้2อย่างที่ต้องการพอดีเดี๋ยวเราจะไปเล่นในด่านที่ง่ายสุดนะครับผม Planet Namek นะครับไปเลยด่านแรกนะครับไป AFK ฟาร์มเพชรฟาร์มเงินกันดีกว่าโอเคครับผมหลังจากที่ผมนะครับไปฟาร์มหาเงินมานะครับจากเงินเนี่ยมี 10,000 นะครับตอนนี้ก็มี 1,600 แล้วเรานะครับสามารถที่จะ EVO โจโซได้แล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการ EVO ไปเลยแล้วกันนะครับผม EVO เลย และนี่ก็คือตัวละคร Mythic ตัวแรกนะครับที่ผมได้ EVO นะตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะลงในส่วนของ Infinite Mode นะครับในด่านชิบูย่านะครับก็ถ้าเราลง Infinite Mode ในด่านนี้นะครับเราเนี่ยจะมีโอกาสได้นิ้วสุคุนะนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูดีกว่าว่ามันจะออกง่ายขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโจโซเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับหลังจากที่ EVO ไปแล้วนะครับในส่วนของ passive นะครับจะถูกเพิ่มขึ้นมานะ passive ที่2นะครับจะทำ damage แรงขึ้นนะครับ 5% กับตัวละครที่มันเลือดไหลอยู่นะครับสามารถเพิ่มได้สูงสุด 50% กันเลยทีเดียว ก็คือยิ่งเลือดไหลยิ่งตีแรงนั่นเองนะครับผมสำหรับโจโซนะส่วนอัปเกรดขั้นที่ 8 นะครับถ้าโจมตีถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ Coagulate Spike นะครับผมอัปเกรดไปเลย ตอนนี้นะครับการโจมตีนะครับก็ยังเป็นรูปแบบ Cursor แบบเดิมอยู่นะแต่วงโจมตีนะครับใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะส่วนท่าโจมตีนะครับก็เป็นการนะครับใช้นะครับพลังเสกหนามเลือดนะครับใส่ศัตรูแบบนี้เลยคุณผู้ชมอัปเกรดขั้นที่ 10 นะครับผมท่าโจมตีเปลี่ยน Bloodstorm นะครับเลือดพายุโอเคเดี๋ยวเราทำการอัปเกรดไปเลยคุณผู้ชม กลายเป็นรูปแบบ Full AOE นะโอ้โอเคโอเค ผมคิดถูกแล้วนะครับผมที่ EVO ตัวละครนี้ cooldown ในการโจมตีนะครับ 5.6 วิ แต่ damage 10,000แล้วก็เป็นตัวละครตีติดเลือดไหลนะครับผม เฮ้ย ค่อนข้างดีนะ ก็พอใช้แทนอลูขาดได้อยู่ครับ ส่วนท่าการโจมตีนะครับ ก็เป็นการแบบว่ากระโดดขึ้นฟ้านะครับ พร้อมกับปล่อยพลังเลือดนะครับ ใส่ศัตรูนั่นเอง โอเค ประมาณนี้สำหรับโจโซนะครับผม มันวางได้ 4 ตัวละครนะตัวนี้เฮ้ย ค่อนข้างดีนะ ผมชอบมันนะ ตอนนี้ wave 18 นะครับ เดี๋ยวเรานะครับต้องหามาฮิโตะคุณผู้ชม มาฮิโตะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรานะครับทำการ วางโจโซนะครับให้มันตีมาฮิโตะเนาะเพราะว่าไม่งั้นนะครับบอลมันจะออกมาหลายทางนั่นเองโอเคอุ้ย wave 18 นะครับสุคุนะเกิดบอสสุคุนะนะครับมันจะเป็นบอสสุ่มเกิดนะคุณผู้ชมมันจะเกิด wave ที่เท่าไหร่ก็ได้นะที่ผมเข้าใจนะครับแล้วก็ถ้าเราเนี่ยจัดการมันได้นะครับเราเนี่ยก็จะได้นิ้วมือมันมานั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะได้นิ้วกี่อันนะครับผม โอเค มันผมจะได้นิ้ว 1 อันนะแปลว่าบอสสุคุนะ1ตัวนะครับจะได้นิ้วของมันเนี่ย1อันนั่นเองคือผมเนี่ยต้องการนิ้วสุคุนะอีก19อันนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะอีโวโกโจได้นั่นเองโอเคอีก19ตัวนะไม่ยากคือผมไม่รู้นะครับว่าบอสสุคุนะเนี่ยใน Infinite Mode นะครับมันโอกาสเกิดมันเยอะหรือเปล่านะเดี๋ยวผมนะครับจะรอดูถึง wave 40 เลยนะครับถ้า wave 40 เนี่ยมันไม่เกิดเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นใหม่แล้วกันเนาะเหมือนผมจะมาได้แค่ wave 38 นะคุณผู้ชมมอนมันวิ่งหลุดเข้าบ้านไปละโอเคน่าจะมาได้แค่นี้คุณผู้ชมอ่ะสุคุนะก็ไม่เกิดนะครับผมแปลว่ามันเกิดค่อนข้างยากอยู่นะเนี่ยหลังจากนั้นนะครับผมก็ลองหานิ้วสุคุนะโดยการลง Infinite Mode เรื่อยๆเลยใน wave ที่34 35 นะครับสุคุนะเกิดด้วยนะคุณผู้ชม โอเคแล้วเราก็ได้นิ้วมานะครับผมนิ้วอันที่2ของเรารอบนี้ wave 15 นะครับสุคุนะเกิดเลือด130,000เองโอเคครับผมได้นิ้วอันที่3มาแล้วโอ้ยคุณผู้ชม wave 12สุคุนะเกิดว่ะเกิดเร็วมากนะครับรอบนี้แล้วก็ได้มาแล้วครับผมนิ้วอันที่4ของผม wave 19สุคุนะเกิดนะครับมาติดๆกันเลยแล้วก็ได้มาแล้วครับผมนิ้วอันที่5เอ้ยคุณผู้ชมอยู่ดีๆสุคุนะก็เกิดนะครับ wave ที่5เอง เกิดเร็วมากปกติต้องแบบ wave 10 20อะไรอย่างนี้สุคุนะจะเกิดนะครับผมโอเคตอนนี้ก็6นิ้วละสุคุนะตัวที่7คุณผู้ชมเรียบร้อยครับได้มาละอีก1นิ้ว บอสสุคุนะตัวที่ 8 น่าจะ 8 ละ ได้แล้วครับผมนิ้วอันที่ 8 ไม่รู้ว่าบอสสุคุนะเนี่ยเกิดมากี่ตัวแล้วนะ นับไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมสุคุนะตัวที่ 9 ครับคุณผู้ชม เรียบร้อยได้มาแล้ว 9 นิ้ว บอสสุคุนะตัวที่ 10 ครับ มาแล้วครึ่งทาง ตอนนี้แล้วก็มีนิ้วมือ 10 นิ้ว เดี๋ยวเราแลกดวงตาเลยแล้วกัน เฮ้ยขาดอีกหนึ่งดวงนะคุณผู้ชม เพิ่งมาครึ่งทางเองนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาหานิ้วสุคุนะกันต่อเลยดีกว่านะครับอีก 10 นิ้ว คือตอนนี้นะครับเกมเนี่ยได้อัปเดตเป็น 1.1 นะครับ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของบอสอีเวนต์เข้ามานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นราชาคำสาปสุคุนะ ส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะมีเหรียญ Curse Token นะ ถ้าเราได้ Curse Token นะครับ เราเนี่ยสามารถเอามาแลกของได้สิ่งที่ผมสนใจที่สุดนะครับ ก็จะมีนิ้วสุคุนะอันนี้พร้อมกับที่ reroll นะครับผม อีเวนต์นี้จะหมดในอีก 17 วันนะโอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปหานิ้วสุคุนะกันต่อเลยแล้วกันนะ ไปในด่านชิบุย่า Station นะครับผมในโหมด Infinite Mode confirm ไปเลย wave ที่ 35 นะครับสุคุนะเกิด แล้วนี่ก็เป็นนิ้วอันที่ 11 ของผม ได้มาแล้วครับผม 11 นิ้ว wave ที่ 26 นะครับบอสสุคุนะเกิด เรียบร้อยนะครับผม ตายแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้นิ้วสุคุนะอันที่ 12 มา โอเคครับผมและเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้นิ้วสุคุนะอันที่ 13 มา แล้วก็เรียบร้อยตามเช่นเคยนะครับผมตุยแล้วแล้วเราก็จะได้นิ้วมานะครับ และเรียบร้อยนะครับบอสตุยแล้ว แล้วเราก็จะได้นิ้วคำสาปนะครับของสุคุนะมาเป็น 15 นิ้วแล้วตอนนี้ ซึ่งเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยหลังจากที่กดรับของมาใช่ไหมแล้วก็จะมี reroll เนาะผมเนี่ยครับได้ทำการไปสุ่ม buff ให้กับสปีดวากอนนะสุ่มทีเดียวเลยคุณผู้ชมได้ fortune นะครับโคตรดวงดีเลยเดี๋ยวเราทำการสุ่ม buff ให้กับยูจิหน่อยกันดีกว่านะครับ ผมก็จะเล็ง buff สีทองไว้ damage 15% ยังไม่เอานะครับ ขอ buff ดีๆสักหนึ่งอัน สีทองนะครับผมขอสีทองสกอร่ายังไม่เอานะครับ อุ้ย โอ้ Marksman โอเคเดี๋ยวเอา Marksman ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า Marksman ผมคิดว่าน่าจะดีอยู่นะ คือผมเนี่ยสังเกตหลายรอบแล้วนะครับ ทุกๆ wave 25 26 เนี่ยสุคุนะชอบเกิด แปลว่าถ้าเรานะครับเล่นเลย wave 30 ไปมันก็ไม่น่าคุ้มนะสำหรับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นเนาะโอเค ก็ได้มานะครับผมกับนิ้วสุคุนะอันที่ 16 นะ อีก 4 นิ้วเท่านั้น ตอนนี้ก็ wave 40 แล้วนะครับสุคุนะเกิด แล้วเราก็ได้มาแล้วครับผมนิ้วอัน 17 ของเราเหลืออีก 3 นิ้วเท่านั้นคุณผู้ชม แล้วตอนนี้บอสสุคุนะก็ตายแล้วนะครับผมได้นิ้วมาแล้วครับผม 19 นิ้ว เหลือนิ้วอันสุดท้ายแล้วนะ และในที่สุดนะครับ wave 33 บอสสุคุนะเกิด บอสตัวที่ 20 นะครับ และเรานะครับก็จะเอานิ้วเนี่ยไปแลกดวงตาอันสุดท้ายของเรานั่นเอง เรียบร้อยครับผมนิ้วสุคุนะอันที่ 20 แลกเลยครับผมดวงตาอันที่ 2 นะแลกไปเลย และตอนนี้นะครับเราก็จะได้ซิกอายดวงตาริวคุกันนะครับ2ดวงแล้ว ตอนนี้ขาดดาวสีเขียวอีก 10 อันนะครับ เราเนี่ยจะถึงสามารถ EVO โกโจได้ โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นเก็บดาวเขียวก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค ซึ่งผมก็จะเล่นในด่านของนารูโตะเลยแล้วกันนะครับ ด่านนี้ก็เล่นค่อนข้างง่ายนะ ก็เก็บหินเขียวได้ค่อนข้างดีเลย โอเค กด replay ไปต่อคุณผู้ชม และตอนนี้นะครับเราก็ถึงเวลาที่จะ EVO โกโจแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ EVO แล้วนะครับผมกด EVO เลย และนี่ก็คือตัวละคร secret ตัวแรกของผมนะครับผมโกโจร่าง Infinity โกโจนะครับมาพร้อมกับ cosmetic นะ ถ้ากดใช้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาหา buff ให้โกโจหน่อยละกันนะครับไหนๆก็ EVO ละขอ buff ดีๆสัก1 buff แล้วกันนะครับผมขอ buff ตั้งแต่บริดลงมานะครับ อันไหนก็ได้อะผมไม่ได้เกี่ยงเลย โอ้โห marksman มันไม่ค่อยดีอะดิ ไม่เอานะครับ ขอ buff ดีๆ ได้ไหม โอ้ผมรู้สึกว่าดวงไม่มาเลยว่ะคุณผู้ชม งั้นผมพอไว้ตรงที่ damage 15% แล้วกันนะ ดวงไม่ค่อยดีเลยอ่ะวันนี้ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปเล่นในส่วนของบอสอีเวนต์กันดีกว่านะครับว่าในบอสอีเวนต์สุคุนะเนี่ยมันมีอะไรนะครับมันเนี่ยเล่นยากหรือเปล่านะ ซึ่งในอีเวนต์บอสสุคุนะนะครับพวกนิสัยนะครับหรือว่าพวก buff อะไรเนี่ยจะใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ตัวละครแล้วก็ stat ล้วนๆเลยนะก็ถ้าเราเล่นชนะนะครับจะได้ของตามนี้นะเดี๋ยวเราลองเล่นดูสักตาสองตาแล้วกันนะครับผมว่ามันยากหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทไปเลยคุณผู้ชม พอเข้ามานะครับเหมือนจะเป็น cutscene นะ ระหว่างโจโกะกับสุคุนะในร่างอิตาโดรินะครับที่สู้กันอยู่ โอเค โอ้ภาพทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับผม อ้าว แล้วยังไงต่อเนี่ย เหมือนเราต้องมาจัดการสุคุนะ น่าจะใช่นะครับผม โอเค แล้วก็อยู่ในด่านของ ชิบุย่า Aftermath นะครับ เดี๋ยวเราทำการกดเริ่มเลยครับผม ประสบการณ์นะครับผม แน่นอนครับ พอกดเริ่มเกมปั๊มตังก่อนเลย ผมรู้สึกว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับ ในบอสอีเวนต์เนาะ เพราะว่าถ้าเรามีพวก buff เข้ามาเกี่ยวนะครับ มันก็จะผ่านได้ค่อนข้างง่ายนั่นเอง บอสอีเวนต์มันก็ต้องผ่านยากอยู่แล้วใช่ไหม มอนนะครับเลือดประมาณ 5,000 เองนะ ก็ไม่ได้เยอะนี่น่ะ ไม่รู้ว่าจะยากหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ wave 10 นะครับ บอสมันเกิดนะ เป็นบอสสุคุนะ ราชาคำสาปที่อยู่ในร่างอิตาโดรินะครับ เลือด 650,000 จากที่ผมดูเนี่ย น่าจะเหมือนบอสอีกีนนะครับ ทุกๆ 10 wave มันก็จะมีบอสเกิดขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ อีเวนต์เนี่ยจะมี 30 wave นั่นเอง แปลว่าบอสเนี่ยจะเกิดมา 3 รอบนะ เหมือนบอสสุคุนะมันจะ stun unit เราด้วยนะคุณผู้ชมเลือดเหลือ400,000แล้วคุณผู้ชม ตอนนี้บอสเลือดเหลือ200,000นะครับคิดว่าน่าจะผ่านอยู่นะเลือดเหลือ100,000แล้วครับเลือดเหลือ90,000โอ้แต่บอสเดินไวมากคุณผู้ชม ขอตีอีกคนละ 3-4 ทีพอ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้ยเลือดเหลือ10,000ตายได้ไหม โอเค เดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ยอ๋อเหมือนว่าเลือกให้บอสสุคุนะนะครับมันไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคุณมีเวลาเลือกทั้งหมด20วิงั้นผมขอเลือกอันที่3แล้วกัน คืออะไรไม่รู้แต่เลือกไปนะครับผมเหมือนบอสสุคุนะมันจะมีท่าโจมตี4อย่างนะแล้วเราเลือกให้มันไม่ตีได้1ท่านะครับผมอะไรประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าเหมือนว่าเราวางไปแล้วมันขายไม่ได้อะมันเป็นอะไรวะโอ้น่าจะเป็นกฎของด่านนี้หรือเปล่าวางแล้วห้ามขายนะครับแล้วหลอดสีเหลืองข้างใต้บอสสุคุนะนี่คืออะไรวะโล่มันเหรอผมว่าเราต้องเนี่ยปลดล็อกช่องที่6ละเลเวล50เนี่ยเพื่อที่จะได้ตัวละครมาเพิ่มนะครับผมเราอาจจะต้องมีตัวละคร slow motion นะครับอาจจะใช้เป็นคอกโคไดเนาะตอนนี้ก็ wave 30แล้วนะครับผมบอสสุคุนะเกิดนะก็เลือดอยู่ที่2,400,000กันเลยทีเดียวหรือตีกลมๆก็คือ2,500,000นะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับบอสสุคุนะก็เลือดเหลือ1,200,000นะครับก็คือครึ่งนึงแล้วแหละแต่จากที่ดูนะครับไม่น่าไหวว่ะคุณผู้ชม แล้วน่าจะแพ้นะครับผมเลือดเหลือ1 ล้านแล้วนะครับถ้ามันขายตัวละครได้นี่คือน่าจะพอมีสิทธิ์อยู่นะครับ ก็ถือว่าปล่อยมันไปนะครับเราถือว่ารองนะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับหลังจากที่ EVO โกโจไปแล้วนะครับโกโจเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะเดี๋ยวเรามาทำการวางโกโจเลยคุณผู้ชมก็วงก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมอ่ะวางไปเลยครับผมตรงนี้โกโจนะครับพอวางไปแล้วนะครับ damage ของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ 30% เพราะว่านะครับเป็น passive ของเขาเนาะแล้วก็ลดระยะ cooldown ในการโจมตี 10% นะครับผมบวกกับเป็นท่า cosmic นะครับหลังจากที่วางแล้วนะครับมันเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะครับ 10% เนาะโอเคตอนนี้อัปเกรดขั้นที่5นะครับ damage ก็หลักหมื่นแล้วนะคุณผู้ชม damage เยอะมากนะครับโกโจสามารถวางได้แค่3ตัวนะอัปเกรดขั้นที่6นะครับถ้าโจมตีเพิ่มเข้ามา Purple นะครับอัปเกรดไปเลย การโจมตีก็ยังเป็นรูปแบบทรงกรวยเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแนวตรงเหมือนเดิมนะการโจมตีนะครับตอนนี้นะก็จะเป็นการเอาพลังสีแดงกับสีฟ้านะครับมารวมกันกลายเป็นสีม่วงนะครับผมสีแดงเนี่ยจะเป็นการผลักออกสีฟ้าจะเป็นการดูดเข้านะครับถ้า2อย่างมารวมกันก็จะแบบ เหมือนแบบสร้าง black hole ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะถ้าเกิดผมเข้าใจเนาะเดี๋ยวเราทำการอัปเกรดไปเลยครับผมอัปเกรดขั้นที่8นะครับถ้าโจมตีของโกโจเปลี่ยนนะครับผมวอยนะครับน่าจะเป็นการกางอาณาเขตเนาะอัปเกรดไปเลยครับผมใช้เงินในการอัปเกรด 12,000 เหมือนจะเป็น skill กดนะคุณผู้ชมพออัปเกรดขั้นที่8นะครับโกโจก็จะมี skill กดเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับก็จะเป็น skill หยุดเวลานั่นเองถ้ากดไปแล้วนะครับโกโจเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเอง 50% แล้วก็ศัตรูนะครับที่อยู่ในระยะของโกโจนะครับจะถูกแช่แข็ง10วินะครับทุกๆการสังหารที่อยู่ในกลางอาณาเขตของโกโจเนี่ยจะลด cooldown นี้ 10% นะกดเลยครับผมวอย ริวอิคิเทนไคนี่ครับผมกลางอาณาเขตเอ้ยเดี๋ยวทำไมมีบางตัวไม่ถูกแช่วะ น่าจะอยู่นอกระยะนะคุณผู้ชม อัปเกรดขั้นที่ 9 damage พุ่งเป็น 40,000 เลยเหรอ จาก 18,000 เป็น 40,000 แต่ตีช้านะคุณผู้ชม จาก 4.6 วิเป็น 10 วิก็เลยทีเดียว ระยะเพิ่มมาเป็น 40 นะครับผมจาก 34 ถ้าโจมตีใหม่ Max Purple พร้อมกับเงินในการอัปเกรด 15,000 นะครับผม อัปเกรดไปเลย โอ้ เป็นรูปแบบ Full AOE นะคุณผู้ชมการโจมตีนะ อัปเกรดได้ 10 ขั้นนะคุณผู้ชม อัปเกรดขั้นสุดท้ายเนี่ย damage 45,000 เลยนะ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วคุณผู้ชม นี่มันตัวละคร meta ชัดๆเลยนะครับผม cooldown ในการโจมตี 9.9 นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างช้าในระดับหนึ่งนะ ถ้าตีสัก 7.5 หรือ 7 วิเนี่ยกำลังโอเคเลยผมว่านะ ตอนนี้นะครับท่าโจมตีก็จะเป็นการที่โกโจนะครับกระโดดขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับผสานพลังของเขาทั้งสองอย่างนะครับกลายเป็นแรงระเบิดสีม่วงแบบนี้เลยคุณผู้ชม ผมไม่อยากจะคิดเลยถ้าคนได้โมนาดนะครับ damage มันจะพุ่งขนาดไหน ผมคิดว่า damage น่าจะประมาณโอ้โห140,000 150,000ได้เลยนะครับผมถ้าทำ stat ดีๆได้ buff ดีๆอย่างโมนาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกดกลางอาณาเขตอีกสักรอบแล้วกัน damage มันจะพุ่งเป็นเท่าไหร่นะครับผมกดไปเลย โอ้โห damage 63,000เหมือน skill กดนะครับจะเป็น global cooldown นะครับกดได้ครั้งเดียวนะแล้วก็รอ cooldown มันเสร็จถึงจะกดได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองโอเคประมาณนี้สำหรับโกโจนะคุณผู้ชมคือใน Anime Vanguards นะครับมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยคุณผู้ชมอย่าง EVO ตัวละครนะครับพวกตัวละคร mythic อะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างซุงจินวูนะครับหรือว่าอูซุยอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้ EVO เลยนะ secret ก็ตอนนี้ EVO ไปแล้วครับผม1ตัวโกโจอลูคาดซูคูนะอีกรีดอย่างงี้ผมก็ยังไม่มีเลยนะในตัวละคร Exclusive เนี่ยอย่างเรนโกคุก็ยังไม่มีนะครับโทจิก็ยังไม่มีก็หลักๆนะครับก็จะประมาณนี้เนาะไอ้ส่วนไอ้ตัวละครที่แบบที่ต้องติดบอร์ดแล้วก็ได้มันมาเนี่ยอันนี้คือผมเลิกหวังเลยอย่างโบลี่อะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้มันหายังไงนะโบลี่มันเป็นตัวละครน่าจะตัวละครเข้าใหม่นะคุณผู้ชมอย่างมูตะนะครับตัวละครหุ่นกระบอกเนาะหรือมาฮิโตะอะไรเงี้ยตัวละครจากบอร์ดอะผมไม่หวังมันแล้วครับต้องยอมรับว่าสุดมากครับผมเล่นไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการ AFK หาเงินหา gem นะครับหรือว่าหาดาวหานิ้วสุคุนะมาอีโวโกโจเนี่ยคือโกโจผมใช้เวลาโอ้โห 4-5 วันนะครับในการอีโวตัวละคร1ตัวแต่ก็คุ้มค่าเหนื่อยอยู่นะคิดว่าโกโจน่าจะติด meta ไปอีกสักพักนะครับผมคิดว่านะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุคุนะที่อีโวจากอิตาโดริแล้วเนี่ยจะเก่งเท่าโกโจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันเนาะว่า2ตัวละครตัวนี้ตัวไหนจะสุดกว่ากันนะประมาณนี้เราเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูแล้วกันบ๊ายบายครับผม